สวัสดีค่ะ
คิดว่าโทรศัพท์ข้อย
แมวล่ามาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะ
เจ้ไปซื้อน้ำมากิน
น้องคำลาโดย ฮ้อนแห้งอะลิเอ้า
ว่าแถวนี้บ่มีบ่อนซื้อน้ำรถเขาก็บ่เข้ามาส่งเนาะ
มันบ่มีนี่แหละมื้อนั้นข่อยมาก็บ่มีข่อยซื้อมาแพ็คหนึ่งข่อยปะไว้ดินข่อยใช้
บ่รถเขาก็บ่เข้ามาส่งน้ำเขาเจ้าซื้อไปหาซื้อน้ำกินบ่แถวเฮือน
แม่น ต้องบอกผอ
ธรรมดาก็หมดน้ำอนามัย
สวัสดีโดยสวัสดีค่ะ ชีวิตลัง ปัญหาเข้ามาหลาย อัปเดตเรื่องบ้านนะคะพี่น้องได้สิถ่ายให้เบิ่งนะ นี่นะ นี่อัปเดตเรื่องบ้าน
ไปแต่เฮิงแหละ ไปแต่เฮิงแหละ
อัปเดตเรื่องบ้านนะคะ อัปเดตเรื่องบ้านนะคะ นี่บรรยากาศพี่น้อง ฟังหน่อย นี่ก็คือระเบียงนะคะ
เขาก็เกือบ
อันนี้ระเบียงพี่น้อง บริษัทธนาสิทธิก่อสร้างนะ เวียด หลังไงแบบนี้เขตหลังคนลาว โอ้ยยอดเสียหัว นี่ห้องนอน อัปเดตเรื่องบ้าน เป็นยังคือใส่เสื้อนี่นะเพราะว่ามันบ่ได้หนาวดอกมันร้อนแหมแดด ถ้าบ่มีพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้แล้วโดย ใกล้สิบ่เหลือหยังแล้วได้แต่บ้าน อันนี้เฮือนครัวนี่ เฮือนครัว พอได้อยู่เนาะสำนี้เนาะ
บ่มี
พอเดียวเมียน้อยมาอยู่สร้างว่าโอ๊ยตายแล้ว
พอดีเอาเมียน้อยมาอยู่
เมียจะเบิ่งไลฟ์สดอยู่กำแล้วเจ้า
มันบ่ฟ้าเมียอยู่แต่ตาย
พอดีเอาเมียน้อยมาอยู่เนาะ อัปเดตเรื่องบ้านนะฮะ สวัสดีค่ะ ฮ้อนแฮง ฮ้อนอีหลีฮ้อนอีหลอ น้ำใสอยู่บ่อ้าย
ปลาใส น้ำขี้ตม
พอดีอยู่บ่เจ้าเข้ามาเบิ่งดูบ่ะ ข้อยว่าหลังคานี่ข้อยบอกเฮียหมูว่าใส่อันกันร้อนให้ข้อยหน่อยเด้อ
เอาแผ่นกันฮ้อนบ่
แม่น
โอ้เราสั่งแผ่นอันนั้นมาเลยนะ ธรรมดาเลย ธรรมดา
บ่ฮู้แล้วข้อยบอกเลาแหละ มีทางเดียวก็มีแต่เอาไปคืนเขาหั้นแหละ ข้อยบอกเลาแหละ ว่าข้อยอยากได้แผ่นกันร้อนนำ มีแต่เจ้าถามเลาคืนเด้อ เพราะว่าเอาแผ่นกันร้อนนำ อันนี้ก็บ่ไหวติ เวลาฝนตกเสียงก็สีดังอยู่โป่งๆ โป่งๆ บ่ไหว แผ่นกันร้อนใส่ไคแหน่ อย่างน้อยฝนตกมันก็ยังซับเสียงแหน่ ยามร้อนมันก็บ่ร้อนเนาะ เป้งๆ อันนี้ โอ้ บ่ไหวตายติ เปลืองแอร์อีก ติดแอร์อีกเด้อ จักหน่อยนี่ก็ได้ ผู้ใดสิสนับสนุนแอร์ให้หล้าเด้อ <laughs> ตอนนี้งบแอร์บ่มี พลัง ใช่ๆ คุณพลอย พี่พลอย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่คนดังนะคะ เดี๋ยวหล้าสิพาไปเบิ่งบ้านหลังใหญ่นะคะ อันนี้บ้านหลังเล็ก ละหกละเหิน เดินตามความฝันมาไกล หลายเทื่อฮ้องไห้ ท้อใจยามมี อันนี้บ้านหลังใหญ่ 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 สองชั้น แต่ว่ายังบ่ทันแล้ว ชั้นสอง ยังบ่ทันแล้ว เวียดก็สิกลับไปกินกุดแล้วพี่น้อง เป็นกำลังใจกอดใจให้หล้าแหน่เด้อ นี่ ต้องเอาโดรนมาถ่ายมุมสูงบัดมันแล้ว เอากระแดดดีๆ อันนี้ก็คือห้องครับ เอ้ย โรงรถ จะอยู่ โรงรถ อันนี้ก็คือห้องครัว ห้องครัว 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 อันนี้ก็คือห้องโถง ห้องรับแขก บ่อนอันตั้งอันนี้ ชานสองอันนี้ห้องรับแขก อันนี้ก็คือห้องนอน ถ้าเฮาบ่เฮ็ดห้องรับแขกมันสิกว้างกว่านี้เฮือน อันนี้ก็ห้องนอน ห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำหนึ่ง ข้างหลังนี่มีสองห้องน้ำ หนึ่งห้องนอน ข้างเทิงนี่มีสามห้องนอน สองห้องน้ำ แล้วก็หนึ่งห้องพระ ถูกหวยก่อนเดี๋ยวจัดให้ โอเคครับพ่อ ขอบคุณครับ เป็นกำลังใจให้หล้าแหน่ หล้าก็สู้ชีวิต โอ้ย บ่อยากเว้า สวัสดีค่ะ ใกล้เสร็จแล้วบ่น้องหล้า ยังค่ะ ยังบ่ทันแล้ว ยังชั้นสอง มันเป็นบ้านสองชั้น สี่ห้องนอน สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ ขนาด 12 คูณ 12 ให้เซาดราม่าอีหล่าแน่เด้อ กดใจให้หล้าแน่นะคะ ชีวิตลำเค็ญ ปัญหาเข้ามารังแก ถ้าบ่มีพี่น้อง แฟนเพลงปลอบใจเทคแคร์ เดี๋ยวสิฮ้องเพลงให้ฟังนะ อยากได้เสื้อกับแผ่นทอง สั่งทางใดน้อ สั่งทางบ้านฮักเป็ดน้อยค่ะ มื้ออื่นหล้าสิไปขอโชค ไปแต่เช้า เส้นทางชีวิต ฟ้าลิขิตเอาไว้ ปัญหามากมาย หลากหลายที่ต้องเผชิญ ความหวังอีหล้า ห่างหน้ามาไกลเหลือเกิน
ละหงละเหิน เดินตามความฝันมาไกล
โดย หลายเทื่อฮ้องไห้ ท้อใจยามมีดราม่า กดไลค์ให้หล้าแน่ค่ะ หลังใหญ่ทำความสะอาด เมื่อยเด้อ โอ้ย ชิลๆ ค่ะ ถ้าบ่มีพี่น้อง โอ้ย แบตสิหมดอีก
เผชิญ ความหวังอีหล้า ห่างหน้ามาไกลเหลือเกิน ละหงละเหิน เดินตามความฝันมาไกล หลายเทื่อฮ้องไห้
กอดใจให้หล้าแน่ เดี๋ยวสิเปิดผลงานเพลงใหม่ให้ฟังเด้อค่ะพี่น้อง มาแล้วไป ต้องถามอาจารย์แหละ เพลงอยากกอดผัวเขามื้อใดแล้ว กอดใจให้หล้าแน่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อนะคะ สวัสดีค่ะพ่อภูเบศรด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ อุ๊ย บ้านหลังใหม่นะคะพี่น้อง เฮ็ดไว้ให้พ่อให้แม่ให้เจ้าของ ให้พ่อฮักแม่ฮักได้อยู่นำกัน น้อยก็อย่านะคะ เป็นกำลังใจให้หล้าแน่เด้อ กอดใจให้หล้าแน่ ทักทายสวัสดีด้วยนะคะ พี่หนุ่มอุบลด้วยนะคะ ขอเสียงคนมักม่วนหน่อยเด้อค่ะ กอดใจให้หล้าแน่นะคะ อย่าว่าไป
กำลังใจต่อสู้ปัญหา
เช็ค เช็ค บ่ได้สากตู้พี่น้อง แอบแยบ กำลังว่าสิฮ้องเพลงให้ฟัง กอดใจให้หล้าแน่นะคะ